อันเนี้ย
มาเบิ่งของดี
กราบนมัสการครับผม
อ้าวเจริญเจริญ เบิ่งของดีเบิ่งของดี
ครับป้าดที่โทษ ปู พ่ออันลอยไปอันปู
เลยกลัวแล้ว
ลอยกลัวแล้ว
เรา ก็เลขกุ้มสิตัดให้นี่ไรนี่
ครับผมโอเลยซุ่มจัดให้ปู
ซื้อกลับไปกลับมาเลย
ทำใส่ปูซะ
ตัวตัดให้นี่เอาหลายกว่าหมู่
เอาคือได้ยินข่าวว่าปูได้มาที่เด็ดตัวใดครับ
ติดรถ นะ
ที่เด็ดเอามันเด็ดเด็ดไหมครับ
นี่อยู่ นะ
<laughs> ปูจะอุบเด้อปูจะอุบ
เดี๋ยว
แบ่งปัน FC บัดค่าโศกหมานถือละวัดใหญ่
เอาหมดขึ้นนี่ยังว่า สามคูแม่แตกซ้ำไหมเล่าไหม
เล่าวที่ปู
เล่าแตกเลยของข่อย
เอาปูเฮ็ดเล่าวพร้อมบ่
เล่าตัวข่อยก็ล่องเห็ดเล่ามึงสี่งวด
เข้าเลยบ่ปูโอ้ยผมสิมาอยู่วันมือ
เข่าสองงวด เข่าสองงวด
มันออกมือใดครับ
มื้ออื่น
อื่น
เอาออกมืออื่น
เอ้าว่าอัดคลิปเอาก็ได้ทีล่ะผม
จันทร์พุธ
อันไหนครับ
มากกันเลยโจอัดเอาก็ได้
โอ้
ต้องมาถาม จันทร์พุธศุกร์ไหม
ครับ
วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ สามมื้อ
งวดหนึ่ง งวดเฮ็ดล่องเฮ็ดที่แรกแตกทั้งบนทั้งล่างเลย
อ่า
แตก78
เนี่ยมองสิได้
03
คลิป
แตกเลย
เพิ่มมัน
ได้คลิปไป จีบสาวเล่าวบัดนี้ล่ะ น้ำปูนี่
เอาต่อใส่หางอันนี้ไปก็ได้ มันกับเปิดเบื้องน้ำกันหลอดบนรุ่นเขาทั้ง
โอ้เอาสาวเล่าว
สาวเราต่อไปเลย
อืม
บ่เอาไปคิดไปคิดมันเลย เล่าคือเล่า
แมน
เอา
ให้คือให้เขาบ่
เออ
เล่าวคือเล่าวไทยคือไทย
สับสน อ่า
อันนี้ไทยไปก่อนค่อยเล่าวที่เอาอยู่น้ำปูอยู่นี่ไทยไอ้เล่าวจีบสาวเล่าว
เอา โอ้เข่าซีงวดเลยติครับ
โมหยังดอก
เอาลงว่างเป็น
วันนี้ FC ใส่ได้มัก
ผมสิเริ่มบอกคลิปเล่าวนะตะกี้ผมหยุดไปช่วงนี้ปู
เล่าวันนี้แม่นว่า
ก็เจ้าว่าส่งนี่ผมได้หยุด
สิบ่ได้บามือมาหาปู่อาทิตย์หนึงออกจากมือก่อน
จำ
ไล่เบิ่งแหวงวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เล่าว
เล่าวพัฒนาติ
ตัวเต็งตัว
ครับผม
ครับ
ไปเนี่ย
อ้าวปูให้ได้เหรอครับ
ทำตัวเต็งตัวไหม
ให้แล้วครับ
ให้แล้วที ให้ไปแล้วมัน
เอ้า
มีเสียรบกวนเนี่ยเด้อ
มีปะ
FC เลย
ให้สองคู่หนึ่งปู
รถไปโคจะมาทำงานอยู่
เรียกเตียงโต๊ดปูให้สองคู่หนึ่ง
อันนี้ เต็งตัวนี่ชุดใหญ่นี่ไหม
ครับผมชุดใหญ่ยังไม่ได้ให้ครับผม
เต็งตัวชุดใหญ่นี่นั่น
บอลมี
เป็นตัวเด็ด อันนี้กุ้งเด็ดกุ้งเด็ดจริงๆ
เออปูให้ที่เข้ามาน่ะ ปูให้แค่คู่เดียวครับผม
อันนี้เต็งตัวชุดใหญ่ไหมนี่ไหม
อันนี้ปูยังพันให้เต็มสุด
ชุดใหญ่นี่ชุดใหญ่นี่
เอาครับผม
มักเต็งมักตัวก็ได้
เอาพี่น้องท่านผู้ชมมาติดตาม
อันนี้ลับๆนี่
อืม
ครับ
สามคู่
เตียงโต๊ดและ
เด็กใน
รับครับผม
อันนี้สุดเต็งตัวอันเดียวปูอวยมาทางพี FC แคปหน้าจอไว้ก่อนครับ
มันสิแคปหมดเด้อเลขกลุ่มหนึ่งบ่ได้เอาออกในนี้มีออกจากซุ่มน้อยๆลงไปในนี้
ครับ
เออ
กลุ่มนี้เขาก็สิแคปมาหมดมันก็ยาเขาเอา
ครับ ว่าเป็นหยังครับ
อ่ะปูเขียนออก
มันมีเล่ามานำ
อ่า
ปูเขียนก็ได้ปูเขียนไม่ไปให้ท่านผู้ชม
เอานี้ก็ได้เอา
เขียนไว้ก่อนก็ได้ดอกมันสิเขียน
ครับผม
ครับ
ต่อให้ดอก
อ่ะนี่
ตั้งเขียน
เอา
ใจ
ต่อเจ้าตั้งท้ายเอา
FC แคปหน้าจอไว้ครับผม
เอซี่กันครับผม
อันนี้เต็มสุดโต๊ด
841นี่มาปู
นี่ชุดเต็งต๊ดจากนี้ลงไป
ครับอืม
841
ให้เก็บไว้ก็จะเขียนลงให้อยู่ดอก
529
ครับ
852 285 296
ครับ
629 907
อันนี้เลขเล่านี่เลขเล่างวดก้อนนี่
908 521
เลขเล่า
เลขสามตัวเต็งโต๊ด
เนาะ เลขสาม
นี่ครับชุดเตียงโต๊ด
สุดโต๊ดสุดโต๊ด
สุดโต๊ด
ทั้งหมดมันมี
เอา
ที่ได้เนี่ย
อยู่
เอาอ่านอีก
นี่ ครับ
หก
อ่านอีก
แปดคู่เก้าคู่เนาะครับปูเนาะเก้าคู่
หนึ่งสองสาม
บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้ที่แคปหน้าจอตัวนี้ก็พอแล้วครับผมแล้ว
เก้าเก้า
อืม
นั่นปูที่เขียนให้ไหมนะพี่น้องผู้ชม
ปูเขียนได้ไหมก็ได้
อ่ะ
จังเขียนก็ได้
ครับ
เป็นต้นคือว่า อันนี้ล่องให้ FC เบิ่งเล่นเบิ่งนั่นนะเพราะว่า
ครับ
ครับผม
ล่องเบิ่งเพราะว่า
อืม เพื่อเป็นจังบุญเนาะปูเนาะ
บัวมันเอาเลขวันมาไขว้กันไหม
โอ้ โอ้โอ้
เอาเลขวันมาจับใส่กันหมดหมุนเลยไหม
ครับ อืมเลขสามตัว
เลยเฮ็ดเป็นเลขเต็งโต๊ดนะ
ครับ
เลขวันมันก็วันพุธมันมีหยังมันว่ามันสิมี
เอามากวยกันที่ปู
เอามาไขว้กันไหมเลขวันไหม
วันพุธ
เลขวันพุธไหม
ครับ
เลขวันพุธมาใส่กันจับใส่กันให้หมดไม่ให้เข้ากันเลย มันจะได้ออกมาตัวเดียวเท่านี้ไหมธรรมดามันมี14ตัว แต่ว่ามันมาคัดออกจะมาตัดออก
ครับผม
นี่เห็นว่าหมู่บ้านเล่า เบื้องเล่าเป็น นี่เฮ็ดหมู่บ้านนี่63 92 90ออก90ล่าง
ครับผมโอ
อื้ มนี่เลขเล่า
สามหางหนึ่ง
เลขเล่าหมู่บ้านสามหางเท่านั้น
เนี่ยเนี่ยจะได้
ออกมาเฮ็ดเรามันมานอนเบิ่งเลขปลาโตออก มันชี้งวดแล้ว แตกสองงวด
ครับผม
เลขวิ่งเข้าสองงวดสองงวดยกกลาง วันจันทร์มักวันจันทร์นี่แตกขึ้น
ครับผม
เลขเล่าออก
ปูเขียนได้ก็ได้
อ่ะบัดนี้คง
นะ
อ่า
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
กับ
สุดท้ายแล้วเนาะ
คงสุดท้ายยังมีอีกอยู่ปูยังอีกโทษอีกอยู่
อืม
เออ มันมันย่าง เอาเลยเนาะเขียนเลยเนาะ
ครับผม จับตาดูดีให้ได้พี่น้องคุณผู้ชม
โค้งสุดท้ายกับบ่สุดท้ายแล้วกันโทรสิโทรบอกเอาดอกมือได้คักๆก็ได้
ปู ครับ ปูจะเน้นให้คือหางเดียวไปจัดนะจัดเต็มคือมือ
บัดนี้เลขวิ่งใช้ตัวเดียวเด้อ
ไม่กันจุดเลย
ครับผมอันนี้เลขตั้งหลักที่สองมีสี่มีห้ามีหกมีแปดมีเก้านะปูเนาะ เลขวิ่ง
โอ้ วิ่งได้
ครับจับคู่ครับผม
จับคู่
เนี่ยมันเห็นตัวเลข
จับคู่
ครับผม
เอ้ย
สอง
คุ้มคันที่อยากทำต่อก็จังทำ
เล่าต่างหากคลิป
บ่ได้ปูเอาต่างหาก
ตีเอาต่างหากนะ
ครับ
ตั้งหากปู
จะเอาทิปรุ่นนะ
ครับครับเอาต่างหาก
ครับผม
เอาอัดรุ่น
FC ครับ
แตกลังมือบ้านอย่างหมดนี่ อันมื้อนั้น แตกตั้งแต่วิ่ง คิดว่าสิได้ปูว่าสิเขานี่เอาบัดนี้เอาเต็งโต๊ดนะเอ้ย
เอาบาดนี้เฮาจังได๋จังฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
อืม
เฮาเบิ่งบ่เฮากดเบิ่งในโทรศัพท์
เราเบิ่งในโทรศัพท์
มันอยู่ในโทรศัพท์เฮา
ในโทรศัพท์เขามีเด้
ผมบ่ฮู้ว่าตัวมันออก
ตัวมันออกมันสิอยู่สี่ตัวสุดท้าย
แต่ว่าผมเคยเปิดเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่ามันเขาเอาตัวใด
นี่สี่ตัวสุดท้ายเขาเอาสี่ตัวสุดท้าย
เลขหลายๆเลขหลายๆไหมครับ
เขาเอาสี่ตัวสุดท้าย เบิ่งบัดนั้นจังสิเอาให้เฮ็ดให้เบิ่งดอกเฮ็ดอันนี้จบก่อนเนาะ
เคยเบิ่งได้พอแต้มแต่บ่รู้จักว่าเขาเอาตัวใดมันหลายแหม
ครับผม
ผมบ่จักเลย
เฮ็ดอันนี้จบก่อนจังซี่
แต่ว่ามันก็เขียนบอกดิว่า
อันนี้จบก่อนปู
เออสิรู้จักอยู่
บนล่างมันก็เขียนบอกอยู่ดิ
บ่เลขวันเฮามันสิเอาตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวสิบอกดอก
เอานี้มันจบก่อนเนาะ
เอานี่จบก่อน เอาเลขเต็งโต๊ดนะบัดนี้นะเต็งโต๊ดเต็งโต๊ด
ครับผม
สามตัวเต็งโต๊ดเลย สิกลับ เอาไปฉีกเล่นหกประตูก็ได้เด้อบ่ว่ากัน
ครับครับเสียงตุ๊ด
เต็งโต๊ด 8ตัวนี้มองงานนี้8 4 5
คำมา
8 4 5 5 2 9
หน้าอยู่ไปขึ้นเนี่ยครับแต้มบ่ได้เฮ็ดหน้าดอกเฮา อยู่หน้าเฮ็ดคือหมู่
มาบ่มาว่านี่ปลาฝนมา
เอ้า บุญบั้งไฟหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่แม่นผู้ใดกด ลงขี่รถแต่บ้านจังไว้ไป
จักคุยบ้านประกาศอยู่
เมาเราลงรถกันไป
อืม ลงรถ
นี่มาหาเพิ่นนี่เพิ่นว่าอยู่บ้านหนองแวง รถอยู่หนองแวงนี่ที่บ่อยู่ไกลนี่ ไปนำเอารถ
บ่มันใครดอกกูคนรู้จักกัน คนบ่รู้จักกันต่างบ้านเขาอยู่ว่าลักรถ
บ่ไอ้นั่นก็เมาเหล้าคือกันขี่ไปแล้วจักแม่นรถผู้ใดเอาบ่คืนเจ้าของบ่ถือกันไหม
จักคือเสียบกุญแจได้ซั่นปู่
มันค่าอยู่หั่น
โอ้กุญแจบ่ถอด
กุญแจบ่ถอด ตั้งคนตั้งเมามาจอดไปเบิ่งบั้งไฟนะเชิงบั้งไฟจอด
ครับผม
ก็ขี่รถกันหลงไปตัวบัดนี้
กุญแจบ่ถอดมันก็แม่น
กุญแจบ่ถอดหลงรถกันไป ก็เลย
ผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่
ยากกันอยู่นี่
ผมบ่เคยเอาผู้ใดออกไป
อยู่หนองแวงนี่ละบ่อยู่ไกลดอก นำไปเอารถบอกเขาว่าไป ให้ผู้ใหญ่บ้านหนองแวงประกาศเด้อเดี๋ยวเขาก็จูงมาขึ้น ผู้มันเมาแล้วมันช่วงมาแล้วมันบ่รู้จักเนาะ จักสิไปขึ้นผู้ใดจักแม่นรถไผแม่นว่าคนหลายๆจัง852แล้วก็2
ครับผม
2 8 5
ไป มาเบิ่งนำเล่าแล้วมันตกใจ เพิ่นว่าบ่ถือเลขว่าซั่นมันก็บ่ถืออีหลีบ่ถือมานี่สามงวดแล้ว
โอ้เรา บ่เราแม่นอยู่ดิถ้าข่อย
แม่นอยู่
บ่ให้เราเบิ่งดิเราแม่นอยู่ดิ
ก็จังว่าบ่กล้าเบิ่งดี
เราหาลูกสามารถบอกลูกกุญแจคนใดอยู่หม่องใดเนี่ยเราจะได้สิไปเห็นลูกกุญแจคนเสียอยู่เฮียน
เพิ่นท่วง
ครับผม
ไปว่าเราแม่นอยู่
แม่นอยู่
ไปจนว่าให้เราเบิ่งเรียนเราเก่ง
แต่ว่าผมบ่กล้า
ปูบ่ถึงแล้วบ้านนี้ สิถ่วง
ยันเราทวง
อ้าวบ่แม่นแม่นบ่
ไปวัดดวงเจ้าของเอง
แม่นแม่นแม่สายฝนบ่
28
ใส่สายฟ้านี่
อันนี้สายฟ้า
บ่คันสายฝนสิได้คลิปบ่แม่นดอก
82เขาไปทางไหนบุตรมื้อเช้านี่
โอ้มาอยู่บ่ปู่
เขามาขายสองคนคน582
ยังว่าอัดคลิปนี่อยู่
8
ปูพ่อละบ่ลอตเตอรี่ปู
พอแล้วมันว่ามันสาขามันค้างไปบ่ได้
รวบรถพันได้อัด เอ้าตัวนี้บ่ได้ปิด
ครับผมเด็กใน
เด็กใน
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
เด็กในคือเด็กลับๆนะพี่น้องผู้ชม
เด็กในเวียงในวังเฮาพุ่นล่ะ
โอ
ครับผม
โอ้
้ เรียก
เลข
เรียกดังเรียก
เลขวงใน
เรียกวงใน
เด็กใน
เลขวงในก็มีมา
อืม
ครับเด็กลับๆเด็กลับๆ
มาจังซี่
อืมอืม
ปู่หันมาทางพี่เนี่ยปู่
เอาหันไปเลยบาด
อ่า
หันมาที่แคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ชม
เอ่อ อันเดียว FC ตีลังกาเบิ่ง
ท่านผู้ชม
ให้หัวกับหลังไป
9097บ่ปูหรือจังไดนี่
อันไหน
เรียกกันรับวงในนี่
907
โอ้เลขสามตัว 907
098เลขให้จับ
มี
908
แยกเอากันแยกบ่แยกกันยิ่ง
มีแต่เลขสามตัว
โอ้
ตรงเลย
อืม
เขาเจ้าปล่อยมาสิบ่อยากจับออก
ครับ
เพราะว่ามันเป็น
ครับผมโอ ในปล่อยมาสีหลวงปู่เนาะ
ใน ปล่อยมา
เลข
เอาให้ตรงๆเลยเนาะครับผม
ในเอาให้เขาเจ้า
เลขวงในนี่ก็มี907 908 521
21 เรียกรับวงใน
ครับผม
ถ้าแม่น ปูฟันนี่ปูสิฟันตัวนี้เด้อ เลขใน
908
ครับผม
908
ฟันตัวเดียว
อืม
ครับผม
ครับที่แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเลขรับวงในของปูก็มีนะครับเนาะ
เพราะว่าเจ็ดนี่มันสิเป็นตัวมายากอยู่ ว่า
ครับผม
โอ้
นี่ตัว
908
มักคักนี่เนาะปู่เนาะขีดสองเส้น
นี่ล่ะ
วันนี้ล่างปูให้92ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
92
92
9229กลับเอาน้ำครับเนาะ FC เนาะครับ
กลับเอา
บน
บนนี้ปู
ก็ 54 45ตัวเน้น
54เน้นๆเนาะครับเนาะ
ตัวรองก็คือ52
ครับเลขสี่หาง
52กับ6
ให้ว่า9229นี่ มัน สามสูตรมันแม่นตัวเดียวกัน มันบ่มีตัวได้แพ้กันมันมีทุกสูตร
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็มีทุกสูตรตัวนี้ก็มีกันหมู่นี้มีหมดนี่
ครับ
ครับผม
<laughs> มันเลยให้ตัดไปแค่นี้ซุมมันนั้นม้วนนั้น มันเข้ามา สูตรละคู่หนึงแม่
ครับผม
อันนี้ม้วนนี้เข้ามา สูตรละมีสี่สูตรกับเขาสี่สูตรนะ
ครับผม
จับเขาได้หมดเลย ก็มีเท่านี้ล่ะ มันคือเด็ดเลย
ครับ
โอ้
เด็ด วันนี้มื้อใกล้เลขออกสิโทรไปบอกเอา
ครับ
ครับผม
จักเบอร์พ่อเพชรจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าพอเบอร์พ่อแต้มนี่โทรมาเอา โทรมาถามเอา
บ่
ผมสิโทรมา
บ่ยากดอก ผมอยู่ใกล้ๆ กัน ผมตะลอยมากันดอกมื้อจ่อ
ก่อนออก มื้อก่อนออก
ครับผม ครับ กราบนมัสการ
ครับ นมัสการครับผม
ครับปู่